ตัดผมตัดผม หนังรับแล้วอะ หนังรับแล้ว ตัดผม ตัดไม่เป็น ไม่สวยเลย ตัดมั่วๆไป ให้สั้นๆ ตัดผมเสร็จก็ต้องอาบน้ำ ทุทาบูกันต่อแล้ว อาบน้ำสระผมทาแป้ง ตัดผมเรียบร้อย ตัดไม่สวยหรอกนะเพราะตัดไม่เป็น
Nó kêu là tại mình quen ngay.
สวยแล้ว
Hả?
หน้าขาวจั๊วะ
À, mà ông cái gì mà sao mấy ông thì cũng có ông có con à mà mấy người à tiền ra
สวยแล้ว
hả?
สวยแล้วได้แล้ว
À tôi
สวยแล้ว
ไปบอกโอ้
กินข้าวแล้วไหมอ่ะ
มากู
รีบไปไหนคอยเดินตาแหล่แดดมั่งตาร้อน เดี๋ยวคอยเดินตาวันเย็นเย็นนู้ ร้อนแดดเปรี้ยงอยู่นู้ ไปได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยว ไม่บากบ้ามันไม่ไปยังวันนี้โอ้ ไม่
ใครตัดผมไหมอันโรขาด
อยากรักนะ
สวยแล้ว สวยสวยสวย เย่เย่ก็สวย
ว่า อันนี้เรียก
อย่าไปก่อน ร้อนเกิน อาบน้ำเสร็จ จะไปอีกแล้วเฮ้ย ว้าวแล้วก็ไป จะไปแล้วไม่ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหวไหวไหมไหวไหมจะเดินแล้ว ไหวไม่ไหว ร้อนไม่ร้อนร้อนไม่ร้อน ยังไม่ร้อน จะไปอีกแล้วจะไปอีกแล้ว ตามไปตามไป โกโก้จัดการ ก็จัดการ ก็ว่าหนองมั่วมั่วเลยแถวแล้วแล้วไปไหนแล้วหรอ อยู่นี่ได้ลมพัดดี ร้อยไม้ก๋วยเตี๋ยววิทย์ ปาวิทย์เลี้ยงอันก๋วยเตี๋ยว
ใช่เหรอ
ฟรีฟรี ร้อยไม้อ่ะ กินร้านเลยแต่ว่าอยู่ในรถเนาะ ลุกไหม ส่วนเหรียญลานเบานุกนะ เที่ยวส่วนเหรียญบนปี สวนทุเรียนลูหลานเบา
ขอเหรอ
สวนยางน้องชมพู่ กับสวนยางลุงอุ้ม20 ไร่ไม่มีทุนปลูก รับบริจาคหน่อย นี่สวนชมพู่ นี่สวนลุงอุ้มไปทางนู้น
อร่อย
เฮ้ยตัวอะไรวะ
อร่อย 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 อร่อย
เก็บไหน
ไปบ้านกลับ
เก็บบ้านเลย
บ้านกลับบ้านเรา ให้นะ ให้ดี ให้คนขับรถไปไหนแล้ว
ไปบ้านแล้ว
เราไม่ทำไง
คนขับรถ
ลงไป คนขับรถกำลังไปบ้านนั้นแล้ว
ข้างนอกคนขับรถเมื่อกี้เขากลับบ้านแล้วเหรอ น่าสงสารนะ
น่าสงสารแล้ว
ใจว่ามันน่า
กลับไม่ได้เหรอ
สงสารนะ
แล้วทีนี้ใครขับให้อ่ะ
ฮะ
ไม่รู้
ใครขับรถให้อ่ะ
ก็นี้
ให้รู้มันกันเบื่อมันเก็บพุงหาเหนือ
มันไปขี้แล้ว
ฮะ ฮะให้เก็บพุง
<laughs> มันไปขี้แล้วเดี๋ยวมันมารับ
ไป ให้เก็บพุงไปมาแล้ว ให้ ตามรถไป ยาม ศึกษามา30 เมตร ลืมเปล่า
พูดอะไรเลย
พูดอะไร
เรื่องของมัน อย่าร่วมกัน
ไม่รู้แล้วตรงนี้
ร่วมกันอะไรไม่รู้ไอ้ รู้ไอ้วัน ยาว ยาวเป็น
ทำไม
วัน
อุ้ยขอโทษ
เราปรับกันได้แล้ว ไอ้เรา ต่างทำงานไหมแต่ว่าบอกแล้ว อันแรงไปเลย
สวนทุเรียนน้องชมพู่ เปล่า มารวย โกโก้
มาแล้ว
ถึงบ้านแล้ว ลงได้ ถึงบ้านแล้ว
อ่ะ
ถึงบ้านแล้ว
มาถึง
บ้านเติ้น เนี่ยบ้าน
นี่มาเลย
บ้านเราลงได้แล้วจ้ะ ไปบนบ้านว่าไป นอนนะ เฮ้ย
ไม่
เขาถุมแล้วเฉียกันนั้น กินน้ำควักตะ
ไม่ฉัน
เขาถุมเฉียเขาถุม
คือฉันคือ
เอากินน้ำควักตะ กินตะ อย่ามัวแรงงั้นพาตุ้งก็ไม่หนุ่ง ยื้อจัก
ผมไม่ลงเรือ เราใจกัน
กินกระดานนมครกนะ
รู้
กินให้หมดนั่นแหละ